มันก็ไม่ได้แบบมีความกดเครียดหรือว่าอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะผมก็เหมือน บอกอยู่แล้วว่าสนิทอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆตอนนี้ก็ยังสนิทอยู่ก็ไม่ได้แบบ สบายใจขึ้นหรืออะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิม
ถามถึงอาการหลังป่วยเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างเอ่ย
<laughs> คือจริงๆอะถ้าแบบเราไม่ไปตรวจอะเราไม่รู้เลยนะว่าเราเป็นเพราะแบบอาการมันไม่มีเลยอะ
อืม อืม
อาการมันแบบ คือมันมีแค่แบบตัวหนักๆแล้วแล้วผมก็เลยเอ้ยเราล้าจากการทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยกินพาราไปสองเม็ดแล้วก็ไม่มีอาการอีกเลยแบบหายเลยแบบไม่ไข้ก็ไม่มี ไอก็ไม่มีอะไรเงี้ย
ครับ
อืมแปลว่าที่เราไปตรวจก็คือเราทราบว่าเราแบบใกล้ชิดคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้เป็นเพราะว่าแบบป่วยใกล้อะไร
เป็นกลุ่มเสี่ยง
ใช่ใช่คือเพราะว่ากลับมาตอนนั้นไปถ่ายละครที่สระบุรีครับกลับมาก็คือ ติดกันทั้งเซต <laughs> ไปกันหมดเลยแล้วผมก็เลยคิดว่าเออไม่น่าจะรอดแหละเพราะเราก็เข้าฉากกับทุกคนเลยก็เลยกลับมาตรวจ เอ ที เค แต่ตรวจ เอ ที เค ไม่ขึ้น
อืม
แล้วก็เลยไปตรวจ พี ซี อาร์ พอตรวจ พี ซี อาร์ ขึ้นปุ๊บหลังจากนั้นอะ เอ ที เค ขึ้นทุกอันเลย
เออ
อ๋อ
ครับผม
แต่ของเราโชคดีไหมครับแบบไม่ลงปอดไม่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 อาการหนัก
ใช่ใช่ใช่ผมว่า มันน่าจะเพราะผมเพิ่งฉีดวัคซีนไปด้วยและเอ่อผมฉีดโมเดอร์นาแล้วตอนนั้นอาการหลังจากฉีดวัคซีนอะมันมันแรง
มันหนักไปแล้ว
ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่แบบภูมิมันขึ้นมากๆพอเราเจอ เชื้อจริงๆมันก็เลยแบบอาการไม่หนักมาก
พี่ขออนุญาตถามจ๊อบกี่เข็มครับที่
เออผมฉีดไปสามเข็มเออโมเดอร์นาเป็นเข็มที่สาม
อ๋อ แต่ก็ไม่รอดซีซั่นนี้
ไม่รอดคือบทมันจะติดมันก็ติดจริงๆนะผมก็คิดแบบว่าเออเราก็ระวังเราก็แบบ
เออ
เรากินข้าวเราก็แบบแยกเขาก็ตามมาตรการกองอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันแต่มันหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเวลาเราเข้าฉากเราก็ต้องถอดหน้ากากเราก็ต้องทำงานเนอะ
ตอนนั้นต้องเบรกงานรักษาตัวอยู่กี่วันนะ
สิบวันครับ
กองยกเลยไหมครับเพราะว่าทีมงานติด
ยกก็คือนักแสดงติดหมด <laughs> กองนั้นก็เลยยกไปเลย
ตัวเองรอดไหม
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่กองนี้อืม
ไม่ใช่กองนี้เป็นกองที่ผมยังถ่ายอยู่ใช่ครับ
อ๋อ อืม
แต่ว่ามันก็ยังโชคดีตรงที่แบบแต่ละคนอาการไม่หนักมากคือแบบมันเหมือน
ถ้าเราหายป่วย
มันเบากว่าอาการตอนฉีดวัคซีนอีกอะคือแต่ละคนก็แบบ
อืม
ห้าวันก็ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
วัคซีนช่วยของเรากี่วันครับสิบวันตามมาตรการเลยไหม
เออผม ผมนับแบบเผื่อเลยสมมุติว่า มีอาการตั้งแต่
ที่เรามีอาการ
มีอาการตั้งแต่วันนู้นแต่ว่าผมก็ไปกองมาอีกรอบไงผมก็เลยนับวันที่ไปกองล่าสุดมาด้วยเลย
ครับ
ครับก็เลยแบบเหมือนเผื่อไปเลยให้ชัวร์ดีกว่าแล้วก็ตรวจ
ของจ๊อบ
พี ซี อาร์ ก่อนออก
เป็น home isolation หรือว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
อยู่บ้านครับผม
อ๋ออยู่บ้าน
คือผมไปหาหมอวันที่ ห้าจากตัวที่ตัวเองติดแล้วอ่ะก็เลยไปพบหมอแบบว่าเอ้ยไปเอ็กซเรย์ปอดดูว่าลงปอดไหม
อืม
แล้วหมอบอกว่าเอ้ยอาการมันมันน้อยไม่ต้องกินฟาวิด้วย
อืม
เพราะเขากลัวว่าถ้าสมมติเรากินกินฟาวิอย่างเงี้ยมันอาจจะมี side effect มากกว่าอะไรอย่าง
ครับ
อย่างนี้ตอนนั้นยังเป็นตอนนี้คือเอฟเฟกต์อะไรก็คือไม่มี
เงี้ยครับผม ไม่มีเลยคือผมยังคิดว่าแบบเออมันก็ ผมว่าแล้วแต่ร่างกายคนด้วยแหละ
กังวลไหมอ่ะเพราะหลายๆคนแบบพอหายป่วยมันจะเป็นลองโควิด
ลองโควิด
อ๋ออันนี้คือล่าสุดผมก็เพิ่งไปเอ็กซเรย์ปอด
อืม
เขาบอกว่าจริงๆมันก็มีโอกาสแต่มันประมาณห้าเปอร์เซ็นต์เองครับคือที่แบบจะจะเป็นลองโควิด
เออ อืม
ซึ่งถ้าเป็นลองโควิดมันจะมี แน่นอนคือผื่น
อืม
แล้วก็จะแบบหายใจลึกแบบหายใจแบบหายใจสั้นๆไม่ได้อะไรเงี้ยใช่
เออแล้วก็เหนื่อยง่ายด้วยนะ อืมแต่ของจ๊อบไม่มีอาการสุขภาพแข็งแรง
ก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีเลยครับผมก็แบบถือว่าโชคดีแล้วกันครับผม
อืม แล้วครอบครัวว่ายังไงบ้างครับตอนนั้นก็คือต้องกักตัวหรือยังไงบ้าง
คือผมมาบอกแม่ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเข้าบ้านวันที่กลับมาจากกองแล้วว่าแบบให้ให้คิดไปเลยแล้วกันว่าผมติด
เป็นอ่า
อ๋อก็เตรียมตัวไว้ก่อน
คือแม่ก็จะแบบตอนผมเข้าบ้านแม่ก็จะไปอยู่ชั้นบน
อืม
แล้วผมก็ขึ้นห้องแล้วคืออยู่ในนั้นยาวเลย
อืม
ก็แบบให้แม่เอาข้าวมาวางหน้าห้องก็คือแบบเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่แบบไม่ได้เจอพ่อเจอแม่ไม่ได้เจอหน้าน้องแบบสิบกว่าวันแต่ว่าอยู่ในบ้านนะแต่ไม่ได้เจอกันมันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือไม่มีใครเป็นมีแค่เราเป็นคนเดียวใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่ครับเพราะว่าแม่พ่อออกที่บ้านก็เพิ่งไปฉีดโมเดอร์นาเหมือนกันก็อาจจะแบบมีภูมิเยอะ
ถือว่ารู้ตัวทันไม่ไปแพร่คนอื่นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับแล้วเล่นคู่กับอินมันมีความเขินไหมเพราะว่าเราแบบ คนเราจะติดภาพว่าเรามันแมนแบบอะไรเงี้ยพอมันเล่นอย่างเงี้ยมันก็คือเปลี่ยน character ไปเลยแล้วอะไรเงี้ย
คือเอาจริงๆแบบตอนที่รู้ว่าต้องเล่นวายอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบ แอบเครียดไม่ใช่แอบเครียดสิเหมือนแบบว่าเราคิดเยอะเหมือนกันนะว่าแบบเราจะเข้าใจเข้าใจบท
เออ
อย่างที่แบบเวลาสมมุติเราเล่นคู่ชายหญิงมาอย่างเงี้ยเราจะเราจะเข้าใจเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายผมว่ามันก็คือการทำการบ้าน เข้าใจตัวละครเหมือนกันสมมุติเราเล่นคู่ผู้หญิง
อืม
เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าเอ้ยทำไมตัวละครเราถึงไปรักเขาเรื่องนี้ก็เหมือนกัน พอเรามาเล่นกับอิน ด้วยที่อินแบบเป็นตุ๊กตาหมีเป็นความแบบใส
อืม
มีแต่ความดีให้เรามีแต่พลังบวกให้เราอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆรักไปในตัวละครของอินจริงๆ
อืม เรียกว่าเราก็
ซึ่งมัน ไม่มีความเขินเลยนะผมรู้สึกว่ามันเป็นความที่แบบ พอเราอยู่กับอินที่เป็นต้องหู้อะมันมีแต่ความเอ็นดูมีแต่ความแบบ
อืม
เฮ้ยทำไมมันดีกับเราจังเลยทั้งๆที่เราเป็นคนมีปมมีแบบมีแต่อารมณ์เสียใส่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อยๆเป็นไปในตามตัวละคร
เชื่อว่าคนดูก็ต้องจิ้นใช่ไหมเพราะหลายคนก็แบบเคมีอาจจะไม่เข้ากันหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่
ความที่เราได้ไปถ่ายทำแล้วคิดว่าคนดูน่าจะชื่นชอบใช่ไหมครับ
ผม ใช่ผมว่าด้วยบท ที่มันน่ารักมากๆจริงๆครับคือมันไม่ใช่เป็นแบบความรักที่ยัดเยียดมันเป็นไปตามสถานการณ์ตามความสัมพันธ์ตามปัญหาที่ทั้งสองคนต้องเจอไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันทำให้แบบ ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าแบบผมมันเป็นบทที่น่ารักและอินมากๆอะไรเงี้ยครับผม
เครียดอะไรไหมเพราะว่ารู้สึกว่าจะผอมลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือผมอะเป็นคนถ้าอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายอะจะผอม
อ๋อเพราะเมื่อก่อนเห็นฟิตกว่านี้แบบ
คือไม่ไม่ได้แบบ ใช่เราไม่ได้ลดน้ำหนักหรือลดข้าวเลยจริงๆนะคือถ้าผมเป็นคนที่แบบอยู่บ้านไม่ได้ออกกำลังกายอ่ะไปแน่นอนน้ำหนักลง อย่างช่วงที่แบบมันมีล็อกดาวน์รอบ
เยอะไหมครับ รอบสอง
สงกรานต์ปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อรอบแรก
ประมาณห้าเดือนมั้งผมลงไปประมาณหกโลอ่ะคือถ้าไม่ได้แบบลดอาหารนะคืออยู่บ้านก็กินปกติแต่ถ้าสมมติแบบไม่ได้ active ไม่ได้ไปออกกำลังกายอะไรเงี้ย หายเลยน้ำหนัก
คนถามเยอะไหมครับว่าเราผอมลง
ก็ อันเนี้ยคือที่ได้ได้เพิ่งเพิ่งออกจากบ้านรอบล่าสุดก็น่าจะน่าจะทักกันเยอะเหมือนกัน
เออ แล้วเรามีแผนที่จะแบบเพิ่มน้ำหนักหรือฟิตร่างกายอะไรเงี้ย
มีมีครับคือผมก็กินปกตินะแล้วก็แต่คืออย่างที่บอกครับถ้าไม่ได้ออกกำลังกายอ่ะ มันมันไม่มาจริงๆมันเหมือนแบบว่าถ้าเราไม่ active เราก็ไม่ได้กินเยอะ เพราะมันก็แป๊บเดียวก็อิ่มอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับ
แต่โควิดไม่เกี่ยวใช่ไหมแบบว่าแบบบางบางคนก็ไม่กล้ากินอาหารไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยมั้ย
ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวคือผม ผมผมเป็นน่าจะเป็นตัวที่ตัวผมอยู่แล้วแบบเหมือนเป็นคนแบบเผาผลาญเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม อืมเอาเลิศนะ <laughs> บอกไปเลย
ใช่
ดีนะ
ความ
ใช่เพราะว่าจริงๆผมว่าตอนผมเป็นโควิดอ่ะไม่ได้มีอาการแบบ ไม่หิกินไม่ลงหรืออะไรเลยคือมันมีแค่แบบแปลกๆตรงที่แบบได้กลิ่นไม่ชัด
อืม
คือแบบ <laughs> เราไปอาบน้ำตอนเช้าอย่างเงี้ยปกติมันจะได้กลิ่นแชมพูอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วก็แบบ มันมันโล่งๆมันเหมือนมันไม่ได้กลิ่นอะไรอย่างงี้มากกว่ามีแค่อาการนั้นนะครับที่ผมเจอ
เราผู้ใหญ่บอกอะไรนะให้แบบเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีมีครับก็แบบอ่าผมก็จะแบบเจอละครที่แบบมีบูเยอะเนาะแบบได้จะเจอบูตลอดซึ่ง
แต่มันก็จะทำให้ผอมลงกว่าเดิม
ใช่เราก็ผอมผอมคือเขาก็อยากจะให้แบบดูแข็งแรงดูแบบ
ขุนตัวเองให้
สมมุติเราเราบูอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบมีน้ำหนักมีพลังอะไรหน่อยอะไร
แปลว่าหลังจากนี้เราต้องแบบเข้าฟิตเนสใช่ไหม
ใช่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 ครับ
ขุนตัวเองให้อ้วนขึ้น อืม
มันติดตรงที่แบบผมเป็นคนกินเวย์ไม่ค่อยได้ด้วย
อ๋อ
คือกินแล้วแบบจะ
อ๋อ
เรา
จะจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ท้องมาอืมมันแล้วแต่คนเนาะ
ใช่
ขออนุญาตถามเรื่องเพื่อนสนิทหน่อยครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้นแบบเขาได้มีเจอเราหรือต้องมีกักตัวอะไรไหม
ครับผม อ๋อก็คือผมมาทำงานแบบสองกองแบบสองกองชนจริงๆตอนนั้นก็เลยเป็นโชคดีที่แบบเจอคนน้อยมากเลยแบบแทบจะไม่ต้องแจ้งไทม์ไลน์เลยเพราะว่าอยู่บ้านกับกองอยู่บ้านกับกองอย่างเดียวแล้ว
อ๋อไม่ได้เจอกัน
พอกลับมาปุ๊บ ก็คือที่เจอล่าสุดก็คือกองกองที่ติดนั่นแหละก็เลยคือล็อกตัวเองได้เลยโดยต้องไม่ต้องแบบไปแจ้งใครมากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พี่ขออนุญาตถามจ๊อบสบายใจขึ้นไหมแบบหลายๆคนอาจจะรู้แหละว่าเราแบบเป็นเพื่อนสนิทกับคน
ครับผม
พูดชื่อได้ไหม
พูดพูดได้พูดได้พูดได้ครับ
น้องโยอะไรอย่างเงี้ยมันสบายใจขึ้นไหมกับความสัมพันธ์นี้
ครับผม เออมันก็ไม่ได้แบบมีความกดเครียดหรือว่าอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะเพราะผมก็เหมือนบอกอยู่แล้วว่าสนิทอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมันก็เป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆตอนนี้ก็ยังสนิทอยู่ก็ไม่ได้แบบ สบายใจขึ้นหรืออะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับผม
อืมแต่เราก็เป็นที่ปรึกษาในเรื่องการทำ YouTube ให้กับเขาถูกไหม
ใช่ใช่คือผมอย่างที่ผมบอกคือผมมาชอบถ่ายมากคือทุกวันนี้ก็ยังพยายามแบบ หา หางานถ่าย หางาน <laughs> คือทุกวันนี้ก็ยังพยายามหางานถ่ายให้เพื่อนๆอยู่แบบว่า
เรียน
คือไม่เราไม่อยากทิ้งอ่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบ เหมือนงานอะไรที่เราไม่ได้ทำเราเราลืมมันไปอย่างเงี้ย เรามากลับมาทำใหม่บางทีมันอาจจะลืมอาจจะแบบทำไม่ได้เหมือนเดิมผมก็เลยพยายามทำอยู่ เพราะมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
คือหลายคนก็แบบว่าเออแบบอาจจะสงสัยว่าแบบความสัมพันธ์เพื่อนสนิทของเรานี่คือเพื่อนสนิทแบบเพื่อนเพื่อนจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่คือด้วยที่แบบ ผมเวลาอะไรที่มันแบบสบายใจแล้วอ่ะ
อืม
เราไม่อยากจะแบบ อะไรขยับให้มันรู้สึกแบบเอ้ย
อืม
อะไรที่มันดีอยู่แล้วผมก็อยากให้มันสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อย
แล้วห่วงเขาไหมล่ะครับเขาสวยขึ้นทุกวันเลย
ๆไม่นะเขาเขาก็เป็นอย่างนี้ตลอดตลอดอยู่แล้วอะ
ก็อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
เราจะมีโอกาสได้เห็นทำออกตัวจ๊อบเองอะไรอย่างเงี้ยใน
ด้วยกันไหม
YouTube ช่องของโยไหม
ผมเคยคิดว่าผมอยากทำรายการของตัวเองเหมือนกันนะคือแบบว่าเราเป็นนักแสดงใช่ไหมเราเป็นคนอื่นเนี่ยเยอะแล้วเราเป็นตัวนู้นตัวนี้ก็เลยอยากแบบทำรายการอะไรที่มันแบบเราได้เป็นตัวเองบ้างเพราะว่าทุกวันนี้เราไปทำงานเราเป็นแต่คนอื่นบางทีเราไม่ได้เป็นตัวเองเยอะอะไรเงี้ยก็เคยเคยคิดแบบยังชวนริวชวนแบบเฟิร์สตีเงี้ยเว้ยเรามาทำรายการอะไรกันที่แบบ
อืมอืม
อะไรที่เราชอบกันไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะแล้วก็เวลาที่ว่างกันทำดีกว่าใช่
โอเค โอเค